การศึกษาและการปฏิบัติเป็นขั้นตอน75พระผู้มีพระภาคตรัสว่าพร,รามเราสามารถเพื่อจะบัญญัติการศึกษาโดยลำดับการกระทำโดยลำดับการปฏิบัติโดยลำดับในธรรมวินัยนี้เปรียบเหมือนคนฝึกมา้าผู้ชำนาญได้ม้าอาชารยนตัวงามแล้วเบื้องต้นทีเดียวย่อมฝึกให้คุ้นกับการบังคับ ในบางเหียนต่อมาจึงฝึกให้คุ้นยิ่งขึ้นไปแม้ฉันใดตถาคตก็ฉันนั้นเหมือนกันได้บุรุษที่ควรฝึกแล้วเบื้องต้นทีเดียวย่อมแนะนำอย่างนี้ว่ามาเถิดภิกษุเธอจงเป็นผู้มีศีลสำรวมด้วยการสังวรในปาติโมกเพียบพร้อมด้วยอาจารยะและโคจรอ,อยู่จงเป็นผู้มีปกติเห็นภายในโทษแม้เล็กน้อย สมทา,านศึกษาอยู่ในสิกขาบททั้งหลายเถิดพรามในการใดภิกษุเป็นผู้มีศีลสํรวมด้วยการสังวรในปฏิโมกเพียบพร้อมด้วยอาจารยะและโคจรเป็นผู้เห็นภัยในโทษแม้เล็กน้อยสมทา,านศึกษาในสิกขาบททั้งหลายในการนั้นตถาคตย่อมแนะนำเธอให้ยิ่งขึ้นไปกว่ามาเถิดภิกษุ เธอจงเป็นผู้คุ้มครองทวารในอินทรีย์ทั้งหลายคือเธอเห็นรูปทางตาแล้วอย่ารวบถืออย่าแยกถือจงปฏิบัติเพื่อสำรวมจากขุนสีอินทรีย์คือจักขุซึ่งเมื่อไม่สำรวมแล้วจะเป็นเหตุให้ถูกบาปอากุศลธรรมคืออภิชาความเพ่งเล็งอยากได้สิ่งของของเขาและโทมนัสความทุกข์ใจ ครอบงำได้เธอจงรักษาจากขุนศีจงถึงความสำเร็จในจกักขุนศีเธอฟังเสียงทางหูแล้วเธอดมกลิ่นทางจมูกแล้วเธอลิ้มรสทางลิ้นแล้วเธอถูกต้องผลทัพพาทางกายแล้วเธอรู้แจ้งธรรมอารมณ์ทางใจแล้วอย่ารวบถืออย่าแยกถือจงปฏิบัติเพื่อสำรวมมินิสี อินทรีย์คือมโนซึ่งเมื่อไม่สำรวมแล้วจะเป็นเหตุให้ถูกบาปอากุศลธรรมคืออภิชาและโทมนัครอบงำได้เธอจงรักษามนินทรีย์จงถึงความสำรวมในมนินทรีย์พรามในการใดภิกษุเป็นผู้ควบคุมทวารในอินรีย์ทั้งหลายแล้วในการนั้นตถาคตย่อมแนะนำให้ยิ่งขึ้นไปว่ามาเถิดภิกษุ เธอจงเป็นผู้ประมาณในการบริโภคอาหารเธอพึงพิจารณาโดยแยบคายแล้วฉันอาหารไม่ใช่เพื่อเล่นไม่ใช่เพื่อมัวเมาไม่ใช่เพื่อประดับไม่ใช่เพื่อตกแต่งแต่ฉันอาหารเพียงเพื่อดำรงอยู่ได้แห่งกายนี้เพื่อให้กายนี้เป็นไปได้เพื่อกําจัดความเบียดเบียนเพื่ออนุเคราะห์พรหมจรรย์ ด้วยคิดเห็นว่าเราจะก,กำจัดเวทนาเก่าและจักไม่ให้เวทนาใหม่เกิดขึ้นความดำเนินไปแห่งกายความไม่มีโทษและการอยู่ผาสุขจักมีแก่เราพรามในการใดภิกษุเป็นผู้รู้ประมาณในการบริโภคอาหารในการนั้นตถาคตย่อมแนะนำเธอให้ยิ่งขึ้นไปว่า มาเถิดภิกษุเธอจงเป็นผู้ประกอบความเพียรเครื่องตื่นอย่างต่อเนื่องคือเธอจงชำระจิตให้บริสุทธิ์จากธรรมทั้งหลายที่เป็นเครื่องขัดขวางด้วยการจงกลมด้วยการนั่งตลอดวันจงชำระจิตให้บริสุทธิ์จากธรรมทั้งหลายที่เป็นเครื่องขัดขวางด้วยการจงกลมด้วยการนั่งตลอดปฐมยามแห่งราตรี นอนดุดราชสีโดยข้างเบื้องขวาซ้อนเท้าเหลื่อมเท้ามีสติสัมปชัญญะกำหนดใจพร้อมจะลุกขึ้นตลอดมัดชิมยามแห่งราตรีจงลุกขึ้นชำระจิตใจให้บริสุทธิ์จากธรรมทั้งหลายที่เป็นเครื่องขัดขวางด้วยการจงกลมด้วยการนั่งตลอดปัจจิมยามแห่งราตรีพราม ในการใดภิกษุเป็นผู้ประกอบความเพียรเครื่องตื่นอย่างต่อเนื่องในการนั้นตถาคตย่อมแนะนำเธอให้ยิ่งขึ้นไปว่ามาเถิดภิกษุเธอจงเป็นผู้ประกอบด้วยสติสัมปชัญญะคือเธอทำความรู้สึกในตัวการก้าวไปการถอยกลับการแลดูการเหลียวดูการคู่เข้าการเหยียดออก การครองสังคติบาทและจีวรการฉันการเดิมการเคี้ยวการลิ้มการถ่ายอุจจาระปัสวะการเดินการยืนการนั่งการนอนการตื่นการพูดการนิ่งพรามในการใดภิกษุเป็นผู้ประกอบด้วยสติสัมปชัญญะในการนัตถาคตย่อมแนะนำเธอให้ยิ่งขึ้นไปว่ามาเถิดภิกษุ เธอจงพักอยู่ณเสนาสนะอันเงียบสงัดคือป่าโคนไม้ภูเขาซอกเขาถ้ำป่าช้าป่าชัดที่แจ้งลอมฟางภิกษุนั้นพักอยู่ณเสนาสนะอันเงียบสงัดคือป่าโคนไม้ภูเขาซอกเขาถ้ำป่าช้าป่าชัดที่แจ้งลอมฟางภิกษุนั้นกลับจากบินธบาทภายหลังฉันพัตหารเสร็จแล้วนั่งขัดสมาธิ ตั้งกายตรงดำรงสติไว้เฉพาะหน้าภิกษุนั้นละอภิชาในโลกมีใจปราศจากอภิชาความเพ่งเล็งอยากได้สิ่งของของเขาชำระจิตให้บริสุทธิ์จากอภิชาละความมุ่งร้ายคือพยาบาทมีจิตไม่พยาบาทมุ่งประโยชน์เกื้อกูลต่อสรรพสัตว์อยู่ชำระจิตให้บริสุทธิ์จากการมุ่งร้ายคือพยาบาทละถินมิทธะ ความหดหูเสื่องซึมปราศจากถีนมิทธะกำหนดแสงสว่างมีสติสัมปชัญญะอยู่ชำระจิตให้บริสุทธิ์จากถีนมิทธะละอุทจักกุกุจจะความฟุ้งซ่านและรำคาญใจเป็นผู้ไม่ฟุ้งซ่านมีจิตสงบภายในชำระจิตให้บริสุทธิ์จากอุทจักกุกุจจะละวิจิก,กิจฉาความลังเลสงสยัย ข้ามพ้นวิจิกิจชาได้แล้วไม่มีความสงสัยในกุศลธรรมทั้งหลายอยู่จงชำระจิตให้บริสุทธิ์จากวิจิกิจชาได้เจ็ดสิบหกภิกษุนั้นละนิวรห้านี้ที่ทำจิตเศร้าหมองบันอรกําลังปัญญาสงัดจากกรรมและอกุศลธรรมทั้งหลายแล้ว เข้าปฐมฌานที่มีวิตกวิจารปิติและสุขอันเกิดจากวิเวกอยู่เพราะวิตกวิจารสงบระงับไปเข้าทุติยฌานอยู่เพราะปิติจางคลายไปมีอุเบกขามีสติสัมปชัญญะเสวยสุขด้วยนามกายเข้าตติยฌานอยู่เพราะละสุขและทุกข์ได้เพราะสมนัตและโทมนัสดับไปก่อน เข้าจตุทถฌานอยู่พรามในภิกษุทั้งหลายผู้เป็นพระเสกขะผู้ยังไม่บรรลุอรหรันยังปรารถนาธรรมที่เกษมจากโยคะอย่างยอดเยี่ยมอยู่เหล่านั้นเรามีคำพร่ำสอนเช่นนี้แต่สำหรับภิกษุผู้เป็นอรหันตขีนาศอยู่จบพรหมจรรย์แล้วทำกิจที่ควรทำเสร็จแล้วปลงภาระได้แล้ว บรรลุประโยชน์ตนโดยลำดับแล้วสิ้นภาวะสังโยชน์แล้วหลุดพ้นแล้วเพราะรู้โดยชอบเหล่านั้นทำเหล่านี้จึงเป็นไปเพื่อความอยู่เป็นสุขในปัจจุบันและเพื่อสติสัมปชัญญะแก่เธอทั้งหลายเมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสอย่างนี้แล้วคณกะโมคลานะพรามได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคว่าสาวก ของท่านพระโคโดมที่ท่านพระโคโดมสั่งสอนอยู่อย่างนี้พร่ำสอนอยู่อย่างนี้สำเร็จนิพพานอันถึงที่สุดโดยส่วนเดียวทุกพวกทีเดียวหรือหรือว่าบางพวกก็ไม่สำเร็จพระผู้มีพระภาคตรัสว่าพรามสาวกของเราที่เราสั่งสอนอยู่นี้ พร่ำสอนอยู่อย่างนี้บางพวกสำเร็จนิพพานอันถึงที่สุดโดยส่วนเดียวบางพวกไม่สำเร็จอะไรหนอเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่เป็นเหตุให้นิพพานก็มีอยู่ทางให้ถึงนิพพานก็มีอยู่ท่านพระโคโดมผู้ชักชวนก็มีพระชนอยู่แต่สาวกของท่านพระโคโดมที่ท่านพระโคโดมสั่งสอนอยู่อย่างนี้ ร่ำสอนอยู่อย่างนี้บางพวกสำเร็จนิพานอันถึงที่สุดโดยส่วนเดียวบางพวกกลับไม่สำเร็จเจพราหมณ์ถ้าเช่นนั้นเราจะถามในเรื่องนี้ท่านชอบใจอย่างไรพึงพยากรอย่างนั้นท่านเข้าใจความข้อนั้นว่าอย่างไรคือท่านชำนาญทางไปกรุงราชกฤืไม่ใช่หรือใช่ท่านพระโคโดม พรามท่านเข้าใจความข้อนั้นว่าอย่างไรคือบุรุษผู้ปรารถนาจะไปกรุงราชกฤืพึงมาในที่นี้บุรุษนั้นเข้ามาหาท่านแล้วพูดอย่างนี้ว่าท่านผู้จเจริญข้าพเจ้าปรารถนาจะไปกรุงราชกฤืขอท่านจงบอกทางไปกรุงราชกฤืนั้นให้ข้าพเจ้าด้วยเถิดท่านพึงบอกเขาอย่างนี้ว่าพ่อคุณมาเถิด ทางนี้ไปกรุงราชกฤห์ท่านจงไปตามทางนั้นชั่วครู่หนึ่งแล้วจะเห็นหมู่บ้านชื่อโน้นไปตามทางนั้นชั่วครู่หนึ่งแล้วจะเห็นนิคมชื่อโน้นไปตามทางนั้นชั่วครู่หนึ่งแล้วจะเห็นส่วนที่น่ารื่นรมป่าที่น่ารื่นรมภาคพื้นที่น่ารื่นรมสาบขอขรณีที่น่ารื่นรมของกรุงราชคฤห์ บุรุษนั้นที่ท่านสั่งสอนอยู่อย่างนี้พร่ำสอนอยู่อย่างนี้จำทางผิดเดินไปเสียทางตรงข้ามกันต่อมาบุรุษคนที่สองปรารถนาจะไปกรุงราชครึกพึงเดินมาบุรุษนั้นเข้ามาหาท่านแล้วพูดอย่างนี้ว่าท่านผู้จเจริญข้าพเจ้าปรารถนาจะไปกรุงราชครึก ขอท่านจงบอกทางไปกรุงราชครืนั้นให้ข้าพเจ้าด้วยเถิดท่านพึงบอกเขาอย่างนี้ว่าพ่อคุณมาเถิดทางนี้ไปรก,กรุงราชกรืท่านจงไปตามทางนั้นชั่วครู่หนึ่งแล้วจะเห็นหมู่บ้านชื่อโน้น ون. ไปตามทางนั้นชั่วครู่หนึ่งแล้วจะเห็นนิคมชื่อโน้นไปตามทางนั้นชั่วครู่หนึ่งแล้วจะเห็นสวนที่น่ารื่นรม ป่าที่น่ารื่นรมภาคพื้นที่น่ารื่นรมสระโบกขรณีที่น่ารื่นรมของกรุงราชกรือบุรุษนั้นให้ท่านสั่งสอนอยู่อย่างนี้พร่ำสอนอยู่อย่างนี้เพึ่ไปถึงกรุงราชกรือโดยสวัสดีพราหม์อะไรหน้อเป็นเหตุเป็นปัใจจัยให้กรุงราชกรือก็มีอยู่ทางไปกรุงราชกรือก็มีอยู่ ท่านผู้บอกทางก็ยังมีชีวิตอยู่แต่บุรุษที่ท่านสั่งสอนอยู่อย่างนี้พร่ำสอนอยู่อย่างนี้คนหนึ่งจําทางผิดเดินไปเสียทางตรงกันข้ามคนหนึ่งเดินทางไปที่กรุงราชกรดโดยสวัสดีพรามกราบทูลว่าท่านพระโคโดมในเรื่องนี้ข้าพเจ้าจะทำอย่างไรได้ข้าพเจ้าเป็นแต่ผู้บอกทาง พระผู้มีพระภาคตรัสว่าปรามฉันนั้นเหมือนกันนิพพานก็มีอยู่ทางไปนิพพานก็มีอยู่เราตถาคตผู้ชักชวนก็มีอยู่ก็เมื่อเป็นเช่นนี้สาวกทั้งหลายของเราเราสั่งสอนอยู่อย่างนี้พร่ำสอนอยู่อย่างนี้บางพวกสำเร็จนิพพานอันถึงที่สุดโดยส่วนเดียวบางพวกไม่สำเร็จในเรื่องนี้ เราจะทำอย่างไรได้ตถาคตเป็นแต่ผู้บอกทางเจ็ดสิบแปดเมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสอย่างนี้แล้วคณกะโมคลานะพราหม์ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคว่าท่านพระโคโดมบุคคลผู้ไม่มีศรัทธาประสงค์จะเลี้ยงชีวิต ออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตเป็นผู้โอ้โอวดมีมารยาเจ้าเล่ฟุ้งซ่านถือตัวโลเลกับกรอกปากกล้าพูดพร่ำเพรือ่อไม่คุ้มครองทวารในอินทรีย์ทั้งหลายไม่รู้จักประมาณในการบริโภคอาหารไม่ประกอบความเพียรเป็นเครื่องตื่นอย่างต่อเนื่องไม่นำพาในความเป็นสมณนะ ไม่มีความเคารพอย่างจริงใจในสิกขามากมากย่อหย่อนไปเป็นผู้ทำในเป็นผู้นําในโอกกะมณธรรมทอทุระในปวิเวกค,ความสงัดเกียจคร้านละเลยความเพียรหลงลืมสติไม่มีสัมปชัญญะมีจิตไม่ตั้งมั่นมีจิตกวัดแกงมีปัญญาทึบ เป็นดังคนหนวกและคนบ้าท่านพระโคโดมย่อมอยู่ร่วมกับคนเหล่านั้นไม่ได้ส่วนคุลบุตรผู้มีศรัทธาออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตเป็นผู้ไม่โอ้อวดไม่มีมายาไม่เจ้าเล่ไม่ฟุ้งซ่านไม่ถือตัวไม่โลเลไม่ปากกล้าไม่พูดพร่ำเพื่อคุ้มครองทวารในอินทรีย์ทั้งหลาย รู้ประมาณในการบริโภคอาหารประกอบความเพียรเครื่องตื่นอย่างต่อเนื่องนำพาในความเป็นสมณะมีความเคารพอย่างจริงใจในสิขาไม่มักมากไม่ย่อหย่อนทอดทุระในโอกระมณร,รมเป็นผู้นำในปวิเวกปรารภความเพียรอุทิศกายและใจมีสติมั่นคง มีสัมปชัญญะมีจิตตั้งมัน่นมีจิตแน่วแน่มีปัญญาไม่เป็นดังคนหนวกและคนบ้าท่านพระโคโดมผู้จเจริญย่อมอยู่ร่วมกับกุลบุตรเหล่านั้นได้บรรดารากไม้หอมบัณฑิตยกย่องกฤษศนาว่าเป็นเลิศบรรดาไม้ที่มีแก่นหอมบัณฑิตยกย่องแก่นจานแดงว่าเป็นเลิศบรรดาไม้ที่มีดอกหอม บรรดาไม้ที่มีดอกหอมบัณฑิตยกย่องดอกมะลิว่าเลิศแม้ฉันใดคำสั่งสอนของท่านพระโคโดมก็ฉันนั้นเหมือนกันจัดว่ายอดเยี่ยมกว่าอัจฉธรรมทั้งหลายท่านพระโคโดมพระภาสิทธิ์ของพระองค์ชัดเจนไพเราะยิ่งนักท่านพระโคดมพระภาสิทธของพระองค์ชัดเจนไพเราะย,ยิ่งนัก พระองค์ทรงประกาศรมแจมแจ้งโดยประการต่างๆเปรียบเหมือนบุคคลหงายของที่คว่ำเปิดของที่ปิดบอกทางแก่ผู้หลงทางหรือตามประทีปในที่มืดด้วยตั้งใจว่าคนมีตาดีจะเห็นรูปได้ข้าพระองค์นี้ขอถึงท่านพระโคดมพร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์เป็นสารณะขอท่านพระโคดมโปรดทรงจําข้าพระองค์ไว้ว่าเป็นอุบาสกพูดถึงสารณะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปตลอดชีวิตดังนี้แลคณากะโมคลานะสูตรที่เจ็จบที่เจ็ดจบที่เจ็ดจบ